ข้อที่ 6 นะคะ เซตต่อไปนี้เซตใดเป็นเซตจำกัด เซตใดเป็นเซตอนันต์นะคะ มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 นะคะ เซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนคู่นะคะจำนวนคู่ก็จะมีสมาชิกมากมายนับไม่ถ้วนนะคะ เพราะนั้นข้อที่ 1 ก็จะเป็นเซตอนันต์นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ เซตของ 1 2 3 ไปจนถึง 100 นะคะ จะเห็นว่าเป็นเซตที่สามารถระบุจำนวนสมาชิกในเซตได้ เพราะนั้นข้อนี้ก็จะเป็นเซตจำกัดนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ x โดยที่ x เท่ากับ 1 ส่วน n เมื่อ n เป็นจำนวนนับนะคะ เมื่อ n เป็นจำนวนนับนะคะ แสดงว่าเป็นเซตที่มีจำนวนสมาชิกมากมายนับไม่ถ้วนนะคะ เพราะนั้นข้อนี้เป็นเซตอนันต์นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ เป็นเซตของ x โดยที่ x เท่ากับ 1 ส่วน n นะคะ เมื่อ n เป็นจำนวนนับ และ n น้อยกว่า 999 นะคะจำนวนนับที่น้อยกว่า 999 แสดงว่าเป็นเซตที่สามารถระบุจำนวนสมาชิกของเซตได้นะคะ เพราะนั้นข้อนี้ก็จะเป็นเซตจำกัดนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ x เป็นจำนวนเชิงซ้อนนะคะ โดยที่ 3 หารด้วย x ลงตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นจำนวนเชิงซ้อนนะคะ ก็จะเป็นเซตที่มีสมาชิกมากมายนับไม่ถ้วนนะคะ เพราะนั้นข้อนี้ก็จะตอบเซตอนันต์นะคะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ x เป็นจำนวนเชิงซ้อนนะคะ โดยที่ x น้อยกว่า 200 และ 3 หาร x ลงตัวนะคะ ซึ่ง x ที่น้อยกว่า 200 ก็จะเป็นจำนวนที่มากมายนับไม่ถ้วนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเซตอนันต์นะคะ